อ้อมอ้อม
โอเค
เขาเฮ็ดอีกเขาเคาะบ่ถึง
แป๊บนึงเขายังบ่มีอันเนี้ย
เอาไป
เขาเขาซื้อคราบอยู่บ่ดี
โ
แต่ตอนนี้เขาหามายังไม่เห็น
อ้ยกินข้าวซะ
แต่เขายังบ่มีไม้เด้ เอาเดี๋ยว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 
อืมเฮ็ดจุดเกาะเหรอ
จุดก็ ฮะโอเคโอเคเป็นเนื้อ
อืมอืมบักอืม
บักบักเตียงบัก โอเค ได้ เอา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 
อืม
ประเด็นอย่างว่าคือบักวะ
ครับแม่ บุครับเลยกู
ใช่นี่เหรอวะ
เล็ก เล็กเล็กเล็ก
ได้แต่เล็กโอเค
ทองบ่ได้
ทองทองก็บ่ได้อย่างอ่ะ
อืม
แล้ว โอเค อ๋อบักบักบักลืมไป
พอเท่านี้อ่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เท่านี้อ่ะ
ฮะตอนนี้แหละ
เท่านี้อ่ะ แล้วดาบ
แล้วดาบอ่ะก็คือเขามีแล้วเว้ยเหรอ เขามีแล้ว
พร้อมบ่ พร้อมปรับเป็น หน่วยซอมบี้บ่
นี่
พร้อมบ่
พร้อม
โอเค
ถ้าเขาลงคาบล่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
มันคือเขาพูดว่า
เฮ้ย อยู่กับหูมาเนาะอ๋อ
เล็กกับเล็กอัปเดต
เด็กกับเด็กเท่ากันเลย
ไม่เท่ากัน
เด็กกับเบิ่งอันนี้
อันนี้จะแข็งแกร่งกว่า
เออแต่ว่าก็ตายยากเลย เอือ
แบบมันขึ้นเนี่ย
เออมาลืมควร อย่าได้อย่าได้
อืมขาวขวดเลย เอาไปด้วย
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว
เกือบเกือบเกือบ
อืม
อ๋อไม่ไม่ไม่
อืมบ่มีสติ๊กว่ะ เอาไปไหมอันหนึ่งเอาไปเฮ็ดเอ้ยเฮ็ดบ่ได้เอ้ยเอาไป
สองแม่
เฮ็ดบ่ได้เลย ไปโบขึ้นไป
เอา อ่ะ เป็นอย่าง
นี่
อ๋อ
นิดบ่ขึ้น
เจ็ดสี่ก่อนไหม
เอาไปไหม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เอาจากอัน
นี่เอาไปสี่อัน ห้าอัน
โอเค เออ ขอบใจ ใจเบิด คาบสามแถวเวลาเอาไปใช้กับ แอคแทน โอเค เขาได้ยินเสียงแกะ ละ เออมันต้องมีอะไร ใช้ อ๋อทอด แมวนี่ถึกตีนปากเจ็บกัด โอเคสามอันหนึ่ง วางไว้เลย เอาไปเลยล่ะที่คาดว่ะ และ ว่าเขาได้ปะ เออเมื่อกี้เขาได้ปะน้ำยีนู่นเด้ เดินกันเลยก็มี อ๋อ สงสัยต้องตักอยู่มองที่มันบอกว่ามัน มีด้วย โอ้ตักมองนี้ และ คนจะเห็นเนาะว่าเขาเห็นวิธีบีบเนาะเมื่อกี้ เอื้อ เอื้อ เป็นหยังมันเป็นหยัง เขาวางแป๊บเดียวแล้วก็ แล้วก็ จับแม่นบ่ เมื่อกี้ก็จะเห็นเนาะเขาวางแล้วก็จับ
เอาแค่ก่อนอ่าได้เวลาเปิดโหมด เปิดเปิด
เอาเปิดเปิดได้วะ
ไอ้นี่เรื่องให้มึง
แล้วมันเปิด
หมด
เปิดยังไงวะโหมดดีม
หมดดี นี่โม่
มันรัว <laughs> มันรัว ดี อุ้ยได้อยู่ ขนาดเขากดแป๊บเดียวปุ๊บจับเลย
มา
รู้ว่าเป็นอย่างเขาคือเฮ็ดได้เพราะว่าเขาเห็นคนเฮ็ดหลายๆคน ขนาดเขาไม่ได้เปิดโหมดดีมแค่เป็นโจแบบนี้ ยากเลย ไม่เคยไม่เคยรัวปานนั้นดอก อ๋อ คือว่าอย่างดีนะ
อ๋อ ไม่ไม่ ไม่ใช่หรอ
เอ้า ว่าใจวะ แล้วเขาต้องมาทดลองกันเฮาสไตล์ อันแรกก็คือต้องเฮ็ดจังซี่ เฮ้ย เขาก็เฮ็ดได้มันบางเทื่อเนาะ คือกันเลยเนาะ บางเทื่อเฮ็ดได้บางเทื่อเฮ็ดบ่ได้ คือเขามักแลนกระโดดตลอด
ไม่คือ
เฮ็ดเฮ็ดไวๆเขาเลยวะ เขาเฮ็ดได้ ตอนที่เขากระโดดเพิ่นก็ ที่เพิ่นก็เห็นเนาะเขาเฮ็ดได้รัวบ่
ก่อน เลย
เอาก็ได้ก็ได้ไปก่อนก็ได้บ่ได้ ได้แล้วแต่ว่า เพราะว่าสิเก็บ ให้มันทันแต่ว่าเก็บบ่ทันเนาะ
เปิด
<laughs> โหดแต่ว่ามันมาทีหลังเนาะ ก็ถือเด้ ตาเพิ่น
ล้างหน้า
เดี๋ยวเอา รัวเลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเขายังไม่ได้ตั้งตัวยังพูดมืดเลย
อ้อมค่ะ
อ้อมไปใส่
แทน
เฮ้ยเข้าแล้วออกเลย เล่นที่ไหนล่ะ
ไลโซโล่
โอเค แต่ว่าเกาะเพิ่นแข็งแกร่งกว่าเขาแต่ว่ามันบ่เพิ่มสิ่งให้เนาะ ก็ก็แท้เด้ วิวคอ วิวคอโอ้ยขึ้นมาได้เด้ ตอนนี้เขาต้องมาหา เออ ไปไหนดีกว่าวะ
ขึ้นเทิง
ขึ้นถึงเขาต้องมีเอ่อปิกเอ็ดเขามีทอง เอ็ดทอง
ทางนี้ทางนี้
เย็ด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  อย่าเข้าวางเลย
นี่ นี่
หมดแล้วแต่ว่าก็มีทองเฉยโมเมนดาบทองได้หมายถึงปิกเอ็ด
ไอ้ทอง
วิลเลเจอร์ นี่คือเรื่องราวสุดหลอนของ เอ็ม พี ซี หัวโต ตอนนี้ขัน ขันรูตูด เป็นที่ใส่อะไรมันไป ขอ เออขอ ขอห้องเพลงไอซีซีเว้ย โอ้ ตีกันแน่ๆเลยนะ แต่ก็เป็นเวิร์ดไม่รู้ด้วย เฮ้ยโอ้โห โต้ ที่ที่ดำหน้ามันมีมัน โอ้เดี๋ยวโต้โอ้ยมีอย่างโอ้เอาไปไหม เออวะ เฮ้ย ระวังเออระวัง เอื้อ บ่มีดาเมจแต่ว่าลงมานี่ มีอย่าง มีกับไฟนำ แต่ว่าเขา มันบ่มีมันมันมีดังขี้เขาได้กับไฟ มานำแต่ว่ามันบ่มีอีกนี่ ยังเหลืออีกสองหางอันเขาก็ตั้งเอา What มาเดี๋ยวเขาเป็นคนจุแน่ เพราะเขามีกับไฟ ตั้งแล้ว ตั้งแล้วไหม วางเลย เอ้าเขาลงขุด วางเลย
เอ้ยยัง
ไม่ต้องขุดอันนั้นก็ได้วางพุ่นข้างเดิม ได้หรอวะ เร็ว ไป ได้เลย